สวัสดีค่ะ เทศกาลวันไหว้พระจันทร์ปีนี้ปีพ.ศ. 2568 ตรงกับวันใดสำหรับปีนี้นะคะ เทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะ ตรงกับวันที่ 6 ตุลาคมค่ะ ขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 ค่ะ ก็เป็นเทศกาลของชาวจีนนะคะ ก็จะเฉลิมฉลองด้วยการไหว้ดวงจันทร์ในเวลากลางคืนนะคะ ในบางประเทศนะคะ ก็จะมีการจัดประเพณีใหญ่ เช่น มีการเฉลิมฉลองด้วยโคมไฟสีแดงค่ะ บางแห่งก็จะมีการเชิดมังกรนะคะ สำหรับขนมที่มีความเกี่ยวข้องกับเทศกาลนี้ก็คือ ขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ ซึ่งมีสันฐานกลมคล้ายขนมเค้กนะคะทำจากแป้งแล้วก็มีไส้ต่างๆนะคะ ที่เป็นธัญพืชนะคะสำหรับเซ่นไหว้และรับประทานกันในเทศกาลค่ะ ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเทศกาลไหว้พระจันทร์ค่ะ ก็เป็นเทศกาลตามวัฒนธรรมจีนนะคะ ที่จัดขึ้นกลางฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวค่ะ ที่จะมีขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติค่ะ